ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ในวันพุธที่ 18 เมษายนค่ะ ไปดูกันว่าลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง และสำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตอนนี้เรามาดูแต่ละภาคกันค่ะว่า บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั้นอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง40% ถึง 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ ขอให้ประชาชนนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และควรเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ และเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย